โอนแล้ววันนี้ 25 มกราคม คนละครึ่ง เฟส 2 รอบเก็บตก หลังจากเปิดให้ลงทะเบียนไปในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาตามนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ สวัสดีครับ นายแว่น Channel ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาก็ได้เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2 รอบเก็บตกกันไปแล้ว ก็เป็นที่สนใจของประชาชนกันเป็นจำนวนมากกล่าวคือจำนวน 1 ล้านกว่าสิทธิ์นั้นก็เต็มในพริบตาไม่ถึง 10 นาที ก็ต้องยินดีกับคนที่ได้สิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ และก็เสียใจกับที่พลาดสิทธิ์ไป โอกาสหน้ายังมีอยู่แน่นอนครับ ก็ตามที่ได้ลงทะเบียนไปแล้วก็ถือว่าเข้าเกณฑ์และได้รับการพิจารณา ก็จะโอนเงินเข้าในวันที่ 25 มกราคมนี้ก็คือวันนี้นั่นเองเงินโอนเข้าแล้วนะครับ ในแอปเป๋าตังค์ท่านที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งก็ต้องไปโหลดแอปเป๋าตังค์มานะครับ เพื่อใช้ในการใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์กับโทรศัพท์ของท่านนะครับ โดยโครงการคนละครึ่งนี้จะใช้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 ก็เป็นเวลา 2 เดือนเต็มนับจากวันที่ 25 นะครับ มกราคมเป็นต้นไป เพราะเงินเข้าวันที่ 25 นี้ แล้วก็สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งก็คือท่านจะได้รับสิทธิ์ในโครงการเยียวยาเราชนะนะครับ เยียวยาโควิดอีก 2 เดือนเป็นเงิน 3,500 บาท 2 เดือนก็เป็นเงิน 7,000 บาท จ่ายเป็นรายอาทิตย์ โดยท่านไม่ต้องลงทะเบียนอีกครั้ง โดยท่านได้ลงทะเบียนไปแล้วจากโครงการคนละครึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งแล้ว และมีเงินโอนเข้าแอปเป๋าตังค์ของท่านไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ไปเปิดใช้สิทธิ์ของท่านนะครับ ภายใน 14 วัน มิฉะนั้นท่านอาจจะถูกตัดสิทธิ์นะครับ เหมือนกับหลายๆคนที่ถูกตัดสิทธิ์ในโครงการเฟส 1 และเฟส 2 มาแล้ว และสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการรอบ 2 เก็บตกนี้ ท่านก็ได้รับสิทธิ์เยียวยาโครงการเราชนะอีก 2,500 ซึ่งถ้าเกิดท่านถูกตัดสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้ว โดยไม่ไปเปิดใช้สิทธิ์ ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าในโครงการเยียวยาไทยชนะนี้อีกเงินอีก 3,500 อีก 2 เดือนนี้ท่านจะได้รับสิทธิ์นี้อยู่ด้วยหรือไม่ เพราะฉะนั้น การไว้ดีกว่าแก้นะครับ ก็ให้ไปเปิดใช้สิทธิ์ ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนภายใน 14 วัน เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านทั้งสองโครงการนี้เอาไว้ ถ้าเกิดท่านพลาดไปก็ถือว่าน่าเสียดายอย่างยิ่ง เพราะยังมีอีกหลายคนที่อยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและก็ได้รับสิทธิ์ในโครงการ เราชนะด้วยเช่นกัน ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ท่านใดที่ได้รับสิทธิ์แล้วและมีเงินโอนเข้าแอปเป๋าตังค์ท่านเรียบร้อยแล้วก็ ให้ไปใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันนะครับมิฉะนั้นท่านอาจจะถูกตัดสิทธิ์แล้วก็พลาด ทั้งสองโครงการไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า จะมีสาระข่าวสารใดๆมานำเสนอก็คอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับผม